สวัสดีครับทุกท่าน <coughs> วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการที่เราจะใช้โปรแกรม Vegas Pro หรือว่า Vegas Movie Studio HD Platinum 11 ก็แล้วแต่นะครับ ก็สามารถใช้ร่วมกับพวกโปรแกรม ตัดต่อเสียงได้นะครับ โปรแกรมพวกนี้นี่ เรา อาจจะใช้พวกโปรแกรม Audacity หรือว่าเป็นโปรแกรมที่เขาให้มากับ Sony โดยตรงนะครับ โปรแกรมที่แนะนำวันนี้ก็คือว่าน่าจะแนะนำให้ใช้โปรแกรมที่ใช้ร่วมกับของทางค่าย Sony โดยตรง เพราะว่ามันก็เป็นเครือเดียวกันก็จะมีฟังก์ชันอะไรง่ายๆนะครับ หรือถ้าไม่สะดวกก็ลองไปใช้ร่วมกับโปรแกรมอย่างอื่นได้ก็ได้เหมือนกันนะครับอย่างเช่นว่าเราคลิกไปที่ตรงนี้เราก็ สามารถที่จะเปิด Audio Editor นี่นะครับ ผมก็เปิดพวกAudacity ขึ้นมาได้นะครับ แต่การตั้งค่าแบบนี้ก็ ตั้งค่ายังไงนะก็คือเข้าไปที่ Option เราที่ เป็นเสร็จนี่นะครับ แล้วก็เข้าไปที่ Audio แล้วก็เข้าไปที่ตัวนี้นะฮะ Program Files C นี่นะครับ Preferred เนี่ย Audio Editor นะเข้าไปตรงนี้แล้วก็ ไปหาโปรแกรมที่เราติดตั้งเอาไว้ในเครื่อง นะครับก็ไป ที่ผมแนะนำวันนี้คือผมจะใช้ร่วมกับ Sony Sound Forge นะครับ ก็เข้าไปที่นี้ แล้วก็ Open Apply โอเคเพียงเท่านี้เราก็จะได้ ใช้ร่วม กับ Sony Sound Forge ได้โดยที่เราคลิกปุ่มนี้เราก็จะสามารถเปิด Open in Sound Forge เนี่ย ไฟล์เสียงตรงนี้ก็จะมาเปิดไปที่ Sound Forge ได้เลยนะครับ เราก็สามารถจะไปตัดต่อหรือปรับปรุงอะไร ใน Sound Forge ได้นะครับนี่นะ Sound Forge ก็จะเปิดขึ้นมาในลักษณะนี้นะครับ อันนี้ก็นำมาแนะนำกันเพียงเท่านี้ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟัง สวัสดีครับ